สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่ในช่อง Super Shop นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวร้านของผมนะครับที่ผมทำเองนะครับแล้วก็ได้ไอดีไก่ตันแน่นอน 100% เลยนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับ 3,000% เลยนะครับแล้วก็ ผมก็มีบริการเติม Robux ด้วยนะครับผ่าน ID Pass นะครับคุณดูครับมาผมก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวร้านผมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับคุณดูครับก็หลักเลยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับนี่จำหน่ายไอดีไก่ตันนะครับจำหน่ายไอดีเผา V4 นะครับคุณดูครับก็ตอนนี้นะครับผมยังทำไม่เสร็จนะครับแต่ว่าพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับพวกนี้ก็คือพร้อมจำหน่ายนะครับอันนี้ก็มี กล่องสุ่มรหัสนะครับไก่ตันเลเวล 2,550 นะครับคือกล่องสุ่มนะครับที่ผมบอกเลยครับกล่องสุ่มไม่มีเกลือสุ่มทุกอย่างนะครับมีโอกาสได้เผา V4 ได้รหัส 100% เลยนะครับคุณดูครับ นะก็ต่อไปครับก็เป็นการันตีดับคู่ด้วยนะครับมาครบนะครับบวกผลนะครับผลมันจะสุ่มนะครับคุณดูครับก็คือการันตีได้ 100% เหมือนกันครับในราคา 99 บาท ต่อไปก็เป็นไอดีไก่ตัน7หมัดนะครับก็เหลือตอนนี้ครับ11ชิ้นนะครับผมแล้วก็ไก่ตัน9บาทนะครับนี่เลยนะครับไก่ตัน9บาทนะครับ แล้วก็มีไก่ตัน6หมัดนะครับในราคา59บาทนะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้เลยนะครับคุณดูครับได้รหัสแน่นอนนะครับเรื่องมานะครับก็เป็นสุ่มรางวัลนะครับคุณดูครับเป็นสุ่มไก่ตันของคนงบน้อยนะครับที่อยากได้ไอดีไก่ตันนะครับคุณดูก็เข้าไปเลยนะครับผมนะนี่ครับมันก็จะเป็นหมุนวงล้อนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็มีของจะมาแจกคุณดูด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ทุกคนเห็นแถบบนไหมครับมันจะมีวิธีการใช้นะครับคุณดูครับกับเติมเงินนะครับแล้วก็ติดต่อนะครับบริการนะครับสุ่มวงล้อนะครับนะครับผมก็มีประมาณนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับเช่น จะดูวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำนะคุณดูครับมันก็เป็นเพลงอยู่นะคุณดูเดี๋ยวพี่จะเข้าไป สอนทำนะครับสำหรับคนที่แบบใช้ไม่เป็นนะครับคุณดูครับโอเคนะต่อไปไปที่การว่าเติมเงินนะครับเติมเงินนะครับมันจะมีทั้งหมด3อันนะครับ ซองเปาเลยนะครับก็คิดค่าธรรมเนียมนะครับ 2.3% นะครับคุณดูก็ประมาณนี้นะครับก็ทำการก่อสร้างซองของขวัญนะครับแล้วก็ วางซองตรงนี้นะครับต่อไปนะครับเป็น คนด้วยธนาคารนะครับก็ตอนนี้ผมยังไม่รับนะครับต่อไปก็เป็นโค้ดรางวัลพิเศษนะครับก็คือโค้ดวันนี้นะครับที่พี่จะมาแจกนะครับคุณดูครับเดี๋ยวรอชมไปเรื่อยกันนะครับผมขอรีวิวร้านแป๊บนึงนะคุณดูต่อไปก็เป็นร้านค้านะครับร้านค้าก็จะมีขึ้น2อย่างอันนี้นะครับ และก็หลักๆเลยนะครับสำคัญนะครับในการซื้อดีจากผมนะครับคุณดูครับต้องอัดคลิปทุกครั้งนะครับตั้งแต่ซื้อจนเข้ารหัสนะครับเพื่อ จะได้เคลมนะครับผมเวลาของลูกค้านะครับมีปัญหานะครับผมนะครับถ้าไม่มีนะครับไม่มีคลิปนะครับแล้วรหัสมีปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับผมนะผมจะไม่รับเคลมแต่ทั้งสิ้นนะครับคุณดูครับประมาณนี้นะครับคุณดูครับมาผมเดี๋ยวผมจะไปแจกโค้ดนะครับผมนะกดเข้าไปเลยนะครับ โค้ดนี้นะครับผมนะจำกัดนะครับผมนะ100คนนะครับ ผมแล้วก็ครบประมาณนี้เลยนะครับก็ยังตามโค้ดได้เลยนะครับผมนี่นะครับแล้วรางวัลสำเร็จแล้วกดคลิปเลย ก็สามารถไปกดติดตามเพจผมได้นะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับเช่นแจกโค้ดนะครับแจกไอดีไก่ตันนะครับผมนะร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับคุณดูครับถ้าช่องนี้นะครับถึง100 subscribe นะครับ เดี๋ยวพี่จะสุ่มไอดีแจกไก่ตันนะครับคุณดูครับนะครับผมนะ แล้วก็ มีประมาณนี้แหละนะครับก็สามารถเลือกซื้อเลือกสุ่มมาได้นะครับการันตีได้ถึง100%แน่นอนนะครับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะก็โค้ดอย่าลืมไปใส่นะสำหรับคนงบน้อยนะโอเคผมก็ใครที่เข้ามาใหม่รับชมช่องพี่ช่องแรกนะครับหรือว่าคลิปแรกนะครับผมนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับผมดูครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะผมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย